พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ ท่านผู้หญิงรวิจิตร สุวรรณบุปผา เป็นประธานเชิญสิ่งของพระราชทาน เครื่องอุปโภคบริโภค และเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทาน ไปมอบแก่สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข เขตราชเทวี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2565 สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี เดิมเป็นแผนกเด็กในโรงพยาบาลหญิง หรือโรงพยาบาลราชวิถีในปัจจุบัน ให้บริการรักษาผู้ป่วยเด็กรวม 435 เตียง ต่อมาในปี 2539 เปลี่ยนชื่อเป็นสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงห่วงใยและเอาพระราชหฤทัยใส่ในการส่งเสริมคุณภาพชีวิต สุขภาพอนามัยพื้นฐาน และโภชนาการที่ดีของเด็กและเยาวชน ทรงให้ความสำคัญต่อผู้ป่วยเด็กที่ต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล รวมถึงบุคลากรทางการแพทย์ ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น